เดินเที่ยวอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นความจริงเมื่อก่อนนะมันยังไม่มีบันไดเลื่อนแบบนี้นะ ในการ นั่นนะเราต้องเดินไกลมากเลย เพราะเรามาจากสายสีม่วงเราจะไปต่อสายสีชมพูอ่ะ เมื่อก่อน มันจะเดินไกลแล้วเหนื่อยมาก เดี๋ยวนี้ก็ทำอย่างนี้สบายหน่อย พี่เก๋จะพามาเดินบนสถานีรถไฟ เห็นไหม เราไม่ต้องเดิน เพราะว่ามันเชื่อมไงอย่างเราขึ้นสายสีม่วงมาลงอ่ะ เราจะต้องเดินไกลนะ แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเดินไกลดูสิ ไกลไม่ไกล เห็นไหมคะ นู่นน่ะ สุดสายตาเลยอ่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่ทำมันอันอันนี้แบบนี้นะ มันก็เดินไกลเห็นไหม นู่นน่ะพี่เก๋เดินมาจากนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะค่ะ แต่ตอนนี้สะดวกค่ะไม่ต้องเดินค่ะ มันมีสายพานบันไดลิฟต์เลื่อนไปเรื่อยๆ อันนี้ยังไม่จบนะคะ ลงเดินหน่อย ถ้าอย่างนี้นะ ถ้าไม่มีอย่างนี้คนที่จะไปต่อสายสีชมพูหรือกลับมาต่อสายสีม่วงมันก็จะเดินทางแบบนี้เนี่ย มันก็จะไกลหน่อย สถานีการสถานีนี้การต่ออ่ะมันก็เดินไกล มันไม่เหมือนสถานีแถววัดพระศรีอ่ะ พอเราลงสายสีชมพูแล้วก็เดินไปนิดนึงแล้วก็ขึ้นบันไดไปชั้นสาม แต่อันเนี้ย มันอยู่ไกลกันไง เขาก็ต้องทำอันนี้ ถ้าไม่ทำอันนี้เราก็เดินกัน คงจะเมื่อยขากันน่าดูอ่ะ เห็นไหม นี่ยังไม่ถึงสายสีชมพูเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมให้ดูนะคะ มันไกลขนาดไหนนู่นน่ะสุดสายตาเลย ดูจะใช้เวลากี่นาที ขนาดมีบันไดนะ ดูจะใช้เวลากี่นาที มันจะลงหน่อย มันไกลมากจริงๆไกลจริงๆมันไม่เหมือนสถานีที่เราไปต่อแต่สถานีอ่ะมันใกล้กันไงมันก็ขึ้นคันนี้ก็ไปต่ออันนู้นแต่อันนี้ต้องต้องเดินไม่ต้องเดินแล้วตอนนี้ เมื่อก่อนที่เก๋มาใหม่ๆมันก็จะเดิน นะยังไม่ถึงเลย อันนี้เรายืนเฉยๆมันก็แล่นไปถ้าเราเดินมันก็จะไวเนาะ เดินไปด้วยแล่นไปด้วย นี่ไงเขาบอกว่าไปต่อสายสีชมพู ไกลสุด หูสุดตาเลย ยังไม่ถึงเลยใช้เวลามีบันไดเลื่อนอย่างนี้นะใช้เวลาสี่นาทีแล้ว ถ้าเดินจะกี่นาที ให้เดินหน่อย น่าจะหมดแล้วนะ นะก็ต้องเดินละน่าจะหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องเดินละ เนี่ยเมื่อก่อนไม่มีมันก็จะเดินแบบเนี้ย นี่ยังไม่ถึงเลยนะคะ พี่เก๋มาเดินมาจากบางใหญ่ขึ้นสายสีม่วงไงเริ่มเลยศูนย์ราชการนนท์ ค่ะสถานีสายสีชมพู